สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเล็บ เปลือกหอย โฟร์ ดี นะคะ ก็ยังอยู่กับงานปั้นนะคะ ก็เป็นลายที่ป้าอยากทำ ป้าเคยทำไปแล้วเนาะลายเกี่ยวกับพวกลายทะเล แต่ว่ามันจะเป็นแบบพื้นๆ อันนี้ก็จะพิเศษขึ้นมาเป็นงานปั้น โฟร์ ดี นะคะ ก็เตรียมสีฟ้าสีน้ำทะเลเนาะ ป้าใช้สองโทนนะคะ ฟ้าครามกับฟ้าอ่อนนะคะ คู่กัน ทาผสมกันไปเลยค่ะ ทาผสมกันไปเลยนะคะ เอาแค่ครึ่งเล็บเนาะ เดี๋ยวเข้าอบ ออกมาแล้ว ก็จะซ้ำสีฟ้าอ่อนข้างบนนิดนึงนะคะ ให้เขาดูสดๆ ถ้าโทนเดียวมันจะดูไม่มีมิตินะคะ ใส่สักสองโทนก็จะดูมีมิติ อ่า อบมาเรียบร้อย ทีนี้ก็จะใช้สองโทนนี้จะเป็นพื้นทรายนะคะ ทาผสมกันไปได้เลยค่ะ สมมติเราป้ายไว้หนึ่งสีแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็อีกสีนึงทับไปได้เลยจะได้สีหาดทรายนะคะ ใช้สองสี เป็นสีเหลือง เหลือง เหลืองพาสเทลเนาะ เหลืองอ่อนนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลอ่อน ผสมกัน ทาสักสองรอบเข้าอบเรียบร้อยนะคะ ป้าจะใช้สีขาว สีขาว ขาวจริงๆเลยนะ ขาว ขาวล้วนกับขาวนมนะคะ ผสมกัน ทีนี้ป้าป้ายสีขาวเยอะไปนิดนึง มันก็เหมือนกับว่าป้าต้องการให้เขามีความเข้มตอนที่เราหยดเบสลงไปนะคะ เพื่อจะไปทำเป็นคลื่นฟองน้ำทะเลเนาะ สีขาวมันออกจะเข้มไปนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันนะคะมันจะออกมาแบบไหน อันนี้ป้าใช้เบสนะคะ ลงไป จะใช้ไม้ดอทจิ้มลงไป ป้าว่ามันไม่ work บางอันเราต้องการใช้ไม้ dot เนาะ บางอันเราต้องการใช้แบบหยดใหญ่หน่อยก็ใช้พู่กันเลยนะคะ เขาก็จะวิ่งเป็นวงกลมเหมือนฟองน้ำเนาะ อันนี้ขั้นตอนนี้แบบ ป้าใส่สีขาวเยอะไปนิดนึง ทีนี้ป้าก็ไปเอาสีขาวออกแล้วก็ทำใหม่นะคะ ก็ได้เป็นฟองน้ำจางๆออกมา ขั้นตอนเดียวกัน อบเรียบร้อย นะคะ ทีนี้ก็จะมาใส่ ฟองน้ำ ทะเลนะคะ คลื่น คลื่นซัดชายหาดนะคะ ก็จะเป็นสีขาวๆเนาะ ก็จะเห็นไหมคะลายๆของความขาวที่เราทำไปเมื่อตะกี้นี้ นะคะ มันจะเป็นวงๆลูกๆน้ำนะ เป็นคลื่นน้ำ ทีนี้ไปใช้เป็นสีขาวเพ้นท์นะคะ เนื้อจะมีความหนืดนิดนึง ก็จะทำให้ลักษณะเหมือนว่า เราปั้นนูน เราเพ้นท์นูนก็ได้นะคะ สามมิติได้นะคะ อันนี้เข้าอบ ออกมาแล้วป้าก็ซ้ำให้เขานูนอีกนิดนึงนะคะ ให้เป็นสามมิติเนาะ ไม่มากค่ะ อันนี้ไม่มาก สามมิติ อ่า อบไปเรียบร้อยนะคะ ล็อกแล้ว เราก็จะมาทำการปั้นเปลือกหอยนะคะ เปลือกหอย หอยแครงไหม <laughs> ป้าเตรียมสีก่อนเลยเนาะ เตรียมสีไว้ก่อนเลย อ๋อ ป้าจะทำหาดทรายที่มันแบบ มีความแบบ หาดทรายก็จะมีสีแบบทรายเข้มทราย อ่อนอะไรแบบนี้ ป้าก็จะเพ้นท์ลงไปนะคะ ใช้ไม้ดอดคนสีเนาะ ถ้าใช้ แปรงภูกันคนมันก็จะไปติดภูกันหมดเนาะ แล้วก็ใช้ไม้ดอดคน ก็ใช้ภูกัน เล็กๆ ก็จะทำ เป็นเหมือน หาดทรายมันมีแบบ ทรายที่มันต่างระดับกันเนาะ ก็ไล่ๆไป เพราะว่าเราจะทำการปั้นเปลือกหอยนะคะ มันก็ต้องเหมือน ทำเป็นภาพแบบมีมิตินิดนึง เป็นเรื่องราวเลยเนาะ อ่า พอหลังจากได้แล้วเราก็เข้าอบนะคะ ก็จะเป็นมิติ ภาพในเล็บมันจะมีมิติความ ลึกของพื้นทรายอะไรแบบนี้นะคะ อ่า ป้าสงสัยมากเลยนะ ตอนที่ป้าไปดูแบบเขาปั้น มันหอยจริงหรือหอยสำเร็จที่เขาเอามาขายแบบติดเล็บอะไรแบบเนี้ย หอยจริงๆค่ะ ป้าลองกับตัวเองแล้วเนาะ ปั้นได้จริงๆ เหมือนมาก เหมือนเปลือกหอยมาก ปั้นแล้วก็เพ้นสีแบบ เหมือนจริงๆค่ะ ทีนี้มันมีหอยแบบเป็นเกลียวๆเขาเรียกหอยสัง ป้ายังไม่รู้ว่าเขาทำยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปแบบ แกะลายแล้วก็ลองทำดูเนาะ เขาเพ้นแล้วมันเหมือนมากเลย ปั้นแปะปั้นนูนเนี่ยแหละ เหลือเชื่อแบบเขาปั้นเองอะ เป็นอะไรที่ เดี๋ยวไว้เราลองเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นบ้างนะ ก็ผัดหมุนเวียนกันไปเนาะ หลังจากนี้แล้วป้าก็จะไปงานอย่างอื่นแล้ว เพราะมันจะดูเบื่อละ เราก็เบื่อแล้ว คนทำก็อยากจะหาอะไรใหม่ๆ อ้าวเนี่ย ใช้ป้าใช้ปลายตะไบ ตะไบเหล็กนะคะ กดนะคะ มันก็จะเป็นความเหมือนหอยจริงๆเลย เหมือนแบบ มันมีหอยเล็กๆมาให้ติดอย่างนี้จริงๆเลย อ๋อ ทีนี้ก็จะทำปลาดาวนะคะ ปลาดาวก็เป็นสี ส้มแสด แม่ป้าก็จะผสมสีนูดลงไปนิดนึง ให้ลดความส้ม แจ๊ดลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ไม่ให้แจ๊ดมากเนาะ อ่า กดลงไปค่ะ อันนี้ขั้นตอนนี้ก็ตอนแรกว่าใช้พู่กันซิลิโคนดันเนาะ เป็นเป็นแฉกยากมาก อันนี้ใช้อีก อ่า ตะไบเหล็ก ใบเหล็กของป้ามีประโยชน์หลายอย่าง เอามากดให้เป็นห้าแฉกนะคะ หลังจากนี้แล้วเราก็ ใช้พู่กันซิลิโคนค่ะ ตะล่อม ขั้นตอนนี้ป้าก็ลองหลายวิธีอยู่นะ ลองด้วยใช้พู่กันซิลิโคนไปเลยทีเดียวมันก็ยากอยู่ ทำอย่างนี้มันเหมือนง่ายหน่อยค่ะ ใช้ ใช้ตะไบกดให้เป็นห้าแฉกก่อนเนาะ เราจะทำให้เราแบบปั้นแฉกได้ง่าย ป้าก็อยากให้ทุกคนแบบที่กำลังฝึกมือเนาะ อยากให้ได้มาลองงานปั้นนะ สนุกค่ะ เหมือนได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบ อืม ก็ได้ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะ นอกจากการลงสีทำนั่นทำนี่แล้วก็ได้มีการปั้นเข้ามาผสมผสานในงาน ก็สนุกไปอีกแบบ เข้าอบบล็อกเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นการเพ้นท์นะคะ ขั้นตอนนี้บอกเลยหอยแครงป้าประทับใจมาก ประทับใจว่า เฮ้ยมันเหมือนจริงๆ ดูดูมันมันไม่ได้ซูมใกล้ขนาดนั้นเนาะ ป้าก็ ลืมไปเอา ซูมมาอีกสักนิดนึงจะเห็นหอยชัดเจนมากกว่านี้นะคะ ความเป็นหอย เหมือนมาก เหมือนจนคนปั้นก็โอ้โหมันเหมือนจริงๆอะ <laughs> เราเองนะทำได้เหมือนเขาจริงๆอะเราก็ ดูแล้วก็มันเป็นภาพไงไม่ได้เป็นวิดีโอไงป้าไปดูเป็นภาพแล้วเรามาแกะลายดูสิ อ่าเราก็ทำโค้งทำขอบ ขีดลากเส้นตามรอยที่เรากดกดเอาไว้ให้มันเป็นแฉกเปลือกหอยแล้วก็ลูดสีน้ำตาล แล้วก็วาดตัด ตามขวางด้วยนะคะ ออกมาสมจริงมาก นะคะที่เราทำเพ้นท์ไว้เป็นมิติ สีน้ำตาลด้านหลังนะคะมันก็มันก็ใช้ได้นะมันก็ภาพมันดูมีมิตินะคะ อันนี้เราก็มาดอทปลาดาวละ ปลาดาวเราก็ จุดจุดจุด ภูกันป้าแตกหมดแล้วเนาะภูกันอันนี้ก็ ใช้เพ้นท์ อันนี้อันอันอันสั้นอันนี้ยังไม่แตกอันยาวมันแตกหมดแล้วเพราะป้าต้องเตรียมซื้อใหม่ของ เราใช้แบบถ้าอย่างขนเขาไม่ค่อยดีเนี่ยเพ้นท์นิดเดียวมันแตกเนาะ อันนี้ขนสั้นไม่แตกนะคะก็จะแน่น ก็จะกดได้ อ่า ปลาดาว มีอะไรอีกเยอะเลยค่ะต้อง เรียนรู้แล้วก็ฝึกได้อีกเยอะเลยทีนี้เรา สลับหมุนเวียนกันไปเนาะเดี๋ยวป้าก็จะนำเสนอแปลกๆใหม่ๆสลับกันไป นะคะ จะเป็นการต่อเล็บบ้างเป็นการเพ้นท์บ้างเป็นการปั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็จะเป็นการติดไข่มุก ตกแต่ง นะคะ ให้มีความสวยงามบนหาดทรายก็จะมีไข่มุก แล้วก็มีไข่ปลา ไข่ <laughs> มุกไข่ปลา มาติด ให้มันดูแบบเป็นทะเลทะเลนะคะ จัดแต่งไปค่ะตามความเหมาะสมที่เรามองว่ามันควรจะวางยังไงให้มันดูดีนะ ก็ทำไป เนี่ยอันนี้เป็นไข่ปลาไข่ปลานี่จะเป็นสีออก เมทัลลิกสีแบบลุ้งๆนิดๆนะคะก็เอามาใส่เล็กๆน้อยๆเข้าอบเรียบร้อยแล้วก็มาทานะคะเบสก็ป้าก็ทาแบบ อ่า matte top coat นะคะป้าทาแบบพู่กันออกจะแห้งๆหน่อยนะไม่ไม่ชุ่มมากนะคะ ป้ากลัวไปลบเหลี่ยมแล้วก็ไปทำให้ตรงขอบตรงมุมเรามันเหมือน ไม่ชัดนะคะเราก็ต้องระวังนิดนึงขั้นตอนนี้นะคะงานที่ปั้นมันดีๆมันจะเสียเลย อ่าอบออกมาแล้วก็จะเป็นงาน matte นะคะ นี่งานของป้าเอาออกไปนั้น <laughs> อันแรกๆจะไม่ค่อยดีมันจะใหญ่ๆนะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์วันนี้ มีความภูมิใจมากเลยหอยแครงของป้าเนี่ยชอบมาก อ๋อต้องขอขอบคุณนะคะที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามป้าเนาะป้าก็สัญญาว่าจะหาคลิปวิดีโอสนุกๆมานำเสนอมาชวนฝึกมือไปด้วยกันนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่ ก็กดเป็นกำลังใจ ให้ป้าจะได้ทำผลงานดีๆออกมาให้ชม แล้วก็ชมเพื่อเป็น entertain หรือชมเพื่อการฝึกมือไปด้วยกันก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ป้าต้องไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ